ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo บอกไว้ก่อนเลยว่าสุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีเทานั่นเอง ชุดแต่งหลักๆที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็นพวกกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้านะครับสำหรับลายแม็กนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก่อนติดตั้งเรามีแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มเบรก custom นะครับเป็นตัวปั๊มเบรกขนาด ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับเป็นท่อคู่ด้วย อันนี้เปลี่ยนท่อคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวกุ้งพามาดูรถแต่งกันอีกคันนะครับ ตัวนี้เป็น Everest นะเป็น Everest Wildtrak ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo บอกไว้ก่อนเลยว่าสุดเหมือนกันนะครับ bi-turbo ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับพูดง่ายๆแรงบิดหรือว่าแรงออกตัวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับตัวนี้รองรับการใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับกำลังแรงม้าและแรงบิดที่สูงขนาดนี้นะครับ Everest Wildtrak นะครับเดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีสีเทานะสีนี้จะเป็นสีพิเศษที่เรา wrap สติกเกอร์ขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีเทานั่นเองจริงๆสีของตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้เฉดสีประมาณไหนสำหรับ Ford Everest เฉดสีที่เรานิยม wrap หรือว่าลูกค้าชอบให้ wrap กันก็คือจะเป็นเฉดสีนี้เลยเป็นสีเทาเป็นเทาแบบเข้มๆนะครับสำหรับตัวนี้ด้านหน้านะครับตัวนี้เปลี่ยนแปลงจากโรงงานแทบจำเขาเดิมจากโรงงานไม่ได้เลยนะครับชุดแต่งหลักๆที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจะเป็นพวกกระจังหน้าแล้วก็สเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้านะครับทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตชุดแต่งที่อยู่เด่นๆด้านหน้าเดี๋ยวพูดถึงก่อนเลยก็คือกระจังครับอันนี้เป็นกระจังด้านหน้ากระจังตัวนี้เป็นหนึ่งในกระจังหน้าแต่งนะครับลูกค้าอยากได้ฟอนต์ภาษาอังกฤษหรือว่ากระจังหน้าแต่งอื่นๆที่มีแบบอยู่เนี่ยก็สามารถส่งมาให้ดูได้กระจังหน้ามีหลายแบบอันนี้เป็นแบบหนึ่งที่ลูกค้าเลือกมานะครับเป็นหนึ่งในหลายๆแบบนั่นเองพูดง่ายๆนะครับรูปม้านะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับอยากได้เป็นสีอื่นไหมหรือว่าอยากได้เป็นสีดำสีอะไรต่างๆก็คือสามารถระบุแล้วก็ request ได้นะครับกระจังหน้าเนี่ยเวลาเปลี่ยนไปแล้วนะครับจะมีไฟตรงนี้นี่เป็นไฟรูปตาเหมือนตัว U นะครับเลือกได้สองสีนะจะมีสีขาวแล้วก็สีฟ้าคันนี้เป็นสีฟ้าถ้าใครชอบสีไหนก็สามารถระบุมาได้เพราะชุดแต่งเนี่ยไม่ได้ fix ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นได้นะไฟสามจุดด้านบนที่อยู่บนกระจังมีให้เลือกสองสีนะสีเหลืองสีขาวอันนี้เป็นสีขาวนะครับอยากได้สีเหลืองก็ระบุมาก่อนนะเพราะอันนี้ต้องสั่งติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองสำหรับตัวไฟ mini light สามจุดที่อยู่บนกระจังนะเฉพาะกระจังหน้าอย่างเดียวเนี่ยของแต่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็มีทั้งม้ามีทั้งไฟสามจุดแล้วก็มีไฟตัวนี้ด้วยเนี่ยสามอย่างแล้วแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกนะครับก็คือลายตรงเนี้ยสามารถเพิ่มสีได้จะเล่นเป็นสีแดงสีขาวสีเหลืองอะไรเนี่ยก็คือลูกค้าสามารถระบุหรือว่า request มาได้ชุดแต่งกระจังหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็ได้หลายรายการเลยของแต่งสีรถนะครับเป็นสีเทาเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งคันเลยนะครับสำหรับตัวสีรถอย่างที่บอกต้นคลิปเฉดสีเลือกได้เลยอยากได้เป็นสีอะไรนะครับสำหรับการ wrap สติกเกอร์นะครับ wrap หลังคาดำนะครึ่งคันนะครับตัวนี้ก็คือรอบคันเป็นสีเทาแล้วก็ตัวหลังคาเป็นสีดำนั่นเองกล้องด้านหน้านะครับที่มากับตัวรถเป็นกล้องที่ใช้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเทคโนโลยีและความปลอดภัยเนาะอย่างพวกกล้องสามร้อย ร้อยหกสิบ องศา หรือว่าระบบช่วยจับคนเดินถนนอะไรต่างๆที่ใช้กล้องด้านหน้าของตัวรถอ่ะกล้องด้านหน้าของตัวรถเวลาเราเปลี่ยนกระจังนะครับก็จะย้ายมาอยู่กับตัวกระจังหน้าตัวใหม่ด้วยนะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมสเกิร์ตด้านหน้านะครับก็ทำสีนะครับเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับทำสีให้ยันสเกิร์ตเลยนะครับตัวนี้งานสเกิร์ตเป็นงานครอบทับนะครับไม่ได้เป็นงานเปลี่ยนนะสำหรับตัวชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับชายล่างของวิกเตอร์ก็คืออันนี้สามารถทำสีได้นะอย่างตัวนี้ก็คือทำสีนะทำเป็นสีดำเงานะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ทำสีตรงนี้จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับชุดแต่งส่วนใหญ่ที่แต่งกันนะครับพวกชุดสเกิร์ตต่างๆเนี่ยลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถเพราะมันจะดูเด่นดูชัดนั่นเองก็จะประมาณนี้เลยชุดแต่งด้านหน้ารถสีเทาทำสีทั้งคันแล้วก็ตัดกับตัวชุดแต่งที่เป็นสีดำเงา Everest Wildtrak นะครับแน่นอนเป็นตัวท็อปเครื่อง bi-turbo แล้วไฟหน้าก็ต้องเป็นตัวท็อปเหมือนกันรุ่นนี้ให้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับเป็นไฟลูกแก้วทั้งตัวลูกแก้วที่เป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำเลยนะครับฟังก์ชันของตัวไฟ Matrix นะครับสามารถดับไฟบางดวงได้นะครับเพื่อหลบป้องกันการแยงตานั่นเองสมมุติมีรถที่อยู่ด้านหน้าเงี้ยสามารถหลบไม่ให้แยงตาด้านหน้าได้แล้วก็ขยายตัวด้านข้างยังสว่างเหมือนเดิมนั่นเองเป็นคุณสมบัติพิเศษหลบไฟป้องกันไฟแยงตานั่นเองคุณสมบัติเด่นๆของตัวนี้นะครับไฟหน้าปิดเปิดอัตโนมัติเวลาแสงสว่างไม่เพียงพอก็เปิดให้แสงสว่างเพียงพอก็ดับลงและยังสามารถปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้เราไม่ต้องกังวลเราขับรถอย่างเดียวถ้าด้านหน้าไม่มีรถหรือไม่มีแสงสะท้อนนะครับตัวนี้รถจะยกเป็นไฟสูงให้แต่ถ้ามีรถสวนมานะครับตัวนี้ก็จะ drop เป็นไฟต่ำให้อัตโนมัติเลยนะครับเป็นโหมดไฟหน้าแบบอัจฉริยะแบบนี้เลย Matrix แอล อี ดี มีไฟเพิ่มมุมมองด้วยนะครับสมมุติเราเลี้ยวทางด้านซ้ายเนี่ยมุมมองทางด้านซ้ายตัวนี้ก็จะติดขึ้นนะครับด้านซ้ายเราก็จะสว่างกว่าด้านขวานั่นเองนะครับสำหรับตัวไฟเพิ่มมุมมองไฟหน้าตัวนี้นะครับ wrap ฟิล์มด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มสีชานะครับจะดูแบบดำๆเข้มๆเพราะปกติเนี่ยสีออกขาวๆนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ไฟหน้าแบบดุดันหน่อยนี่เลยครับเราก็ wrap ในส่วนของตัวฟิล์มให้เป็นสีชาแบบดุดันแบบนี้เลยชุดสเกิร์ตนะครับลืมบอกไปเวลาเราใส่ชุดสเกิร์ตไปเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้ปิดทับนะเซ็นเซอร์เนี่ยยังมีการเว้นไว้เหมือนเดิมนะครับพวกระบบความปลอดภัยหรือว่าเซ็นเซอร์กะระยะก็ยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะสำหรับตัวชุดสเกิร์ตที่แต่งไปด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยครับด้านข้างนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อด้านข้างใส่เป็นคิ้วล้อวิกเตอร์คิ้วล้อวิกเตอร์ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะเนี่ยเป็นคิ้วล้อวิกเตอร์เป็นสีดำเงานะครับอันนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดแต่งหรือว่าเป็นคิ้วล้อแบบอื่นไม่ได้นะเพราะว่าชุดแต่งด้านหน้าเป็นของวิกเตอร์แล้วคิ้วก็ต้องเป็นของวิกเตอร์ที่เขา match กันมานั่นเองคิ้วล้อประมาณนี้นะครับตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆนะรถจะดูต่ำๆหน่อยเพราะว่าตัวนี้แต่งเป็นเซ็ตยอดนิยมนั่นเองก็คือจะเป็นเซ็ตโหลดนะครับตัวนี้เปลี่ยนโช้คใหม่หมดเลยนะเป็นโช้คของ Profender นะครับตัวนี้เป็นโช้ค Profender ที่เป็นตัวท็อปเลยนะ T-Way นะครับตัวท็อปสุดเลยปรับได้แปดระดับนะครับสำหรับโช้คตัวนี้นะครับเป็นโช้คแบบ monotube ให้ความนุ่มนวลที่สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ปรับได้แปดระดับตัวท็อปสุดก็ใส่มากับตัวรถท็อปสุดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวโช้คอัพช่วงล่างที่เปลี่ยนไปนะครับนอกจากเปลี่ยนโช้คแล้วนะครับตัวนี้ก็มีเปลี่ยนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงด้วยก็จะเป็นเซตของ Profender ทั้งหมดนะครับตัวโช้คก็จะเป็นสีแดงๆที่อยู่ด้านในอาจจะดูแบบมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะแต่ว่ามันมีเปลี่ยนอยู่ที่อยู่ด้านในเพราะรถเราโหลดลงนะมันจะต่ำลงถ้าสังเกตตัวนี้จะไม่ได้ห่างกันเยอะพูดง่ายๆก็คือเต็มซุ้มเลยล้อและยางก็เปลี่ยนใหม่นะครับเดิมของโรงงานเนี่ยเป็นไซส์ยี่สิบเหมือนกันแต่เราก็เปลี่ยนยี่สิบให้นะแต่ว่าเป็นยี่สิบที่ดีกว่าเดิมยางแบบที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบ Highway Terrain เป็นดอกเล็กๆนะครับเน้นเงียบเน้นนุ่มแต่อันนี้เปลี่ยนให้เป็นแบบใช้งานได้อเนกประสงค์มากกว่าแล้วก็ ลุยได้เขาเรียกว่า เจ็ดสิบ สามสิบ ละกัน เจ็ดสิบ ไปทางออฟโรดนะครับแล้วก็ on road on road ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นยางลักษณะพิเศษแบบ อาร์ ที นะครับผมสำหรับตัว อาร์ ที ก็ดอกใหญ่เหมือนตัว เอ็ม ที นะครับดอกจะใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเสียงจะไม่ดังเหมือนตัว เอ็ม ที นะเสียงจะเบาเหมือนตัว เอ ที เสียงจะคล้ายๆกันนะครับแต่ดอกหนาแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับขนาดหน้ายางตัวนี้นะครับจะเป็น สองเจ็ดห้า นะครับแก้มเนี่ยจะเป็นขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเต็มซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นของ Toyo Open Country อาร์ ที อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เลยเป็นหน้าขาวนะตัวหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตัวยี่ห้อของยางครับสามารถเลือกได้นะอยากได้เป็นหน้าขาวหรือว่าหน้าที่เป็นสีดำอันนี้ก็สามารถระบุหรือว่า request ได้นะครับแม็กนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันแม็กมีหลายแบบหลายขนาดหลายลายนะครับมีดำเงาดำด้านมีแบบอื่นอะไรต่างๆก็ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับลายแม็กนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก่อนติดตั้งเดี๋ยวมีแบบให้ลูกค้าดูนะครับลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ว่าชอบแบบไหนนะครับสำหรับตัวลายแม็กมีค่อนข้างเยอะเลยของแต่งรถคันนี้นะครับที่เด่นๆสุดเลยเราเห็นไหมครับนี่ปั๊มเบรกขนาดใหญ่นะครับสีเขียวมะนาวด้วยแล้วก็จานนี่ก็ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นปั๊มเบรก custom นะครับเป็นตัวปั๊มเบรกขนาด ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับตัวท็อปสุดเลยจานด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างหนามากเลยนะครับจานด้านหน้านี่ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ มิลถ้าผมจำไม่ผิด สี่ร้อยสิบ มิลนะครับเป็นปั๊มเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นขนาด หก pot ถามว่าทำไมลูกค้านิยมเปลี่ยนกันเพราะว่าในเรื่องของระยะเบรกหรือว่าการเบรกที่สั้นลงถ้าพูดง่ายๆเนาะก็จะทำให้รถเนี่ยเบรกได้สั้นลงนะครับเพราะเดิมจากโรงงานเนี่ยเบรกเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะแต่ว่ามันเบรกเบรกมาจากโรงงานเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมีแค่สอง pot แต่ว่าอันนี้ของแต่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีถึงหก pot เพราะฉะนั้นการเบรกหรืออะไรต่างๆเขาก็จะได้ feeling การเบรกที่ดีกว่าแล้วก็แน่นหนึบมากกว่านั่นเองสำหรับตัวปั๊มเบรกนะครับตัวนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรก็สามารถระบุ request ได้นะครับอันนี้เป็นเขียวมะนาวเนาะอยากได้เป็นสีแดงสีชมพูอะไรพวกนี้ก็สามารถ request ได้นะ Everest Wildtrak นะครับของที่มาจากโรงงานก็จะเป็นพวกชุดแต่งอย่างเนี้ยหรือว่ามือจับนะครับสำหรับตัวถ้าเป็นจากโรงงานที่เราไม่ได้ wrap นะจะเป็นสีเทาแบบนี้ครับเป็นสีเทากราไฟต์เงาเงาแบบนี้กระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่สีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะครับติดยาวเลยนะสำหรับตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวนี้กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมระบบเตือนมุมอับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่า blind spot นั่นเองนะครับเป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนมุมอับเวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าเราถอยหลังเราก็มีเบรกให้ตัดหน้าเนี่ยก็เบรกให้ฉุกเฉินอัตโนมัติให้มีการเตือนกันชนด้านหน้ามีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนอะไรต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ตัวนี้จัดเต็มเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟส่องพื้นตอนกลางคืนเวลาเราปลดล็อกรถไฟจะส่องลงด้านล่างทำให้เราขึ้นรถได้ปลอดภัยนะครับเพราะเราสามารถสังเกตได้ว่าพื้นเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่านั่นเอง Everest Wildtrak นะครับจะพิเศษกว่า Everest ปกติทั่วไปก็คือเนี่ยครับราวหลังคาจะเป็นราวหลังคาแบบยกสูงนะครับนี่เห็นไหมครับจะสอดไปแบบนี้ก็คือพูดง่ายรองรับในเรื่องของการติดตั้ง rack นั่นเอง ติดตั้ง rack ได้ง่าย แล้วก็ใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์มากกว่าแบบที่มันติดกับตัวราวหลังคาเลยนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ wrap เป็นสีดำด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงา ตัดกับตัวสีตัวรถอย่างที่บอกรถเป็นสีเทา แล้วก็สติกเกอร์ด้านบนเป็นดำเงา อันนี้ก็ทำให้ด้วยนะครับราวหลังคาก็ทำเป็นสีดำเงาด้วย ระบบเปิดประตูตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ keyless entry นะกุญแจอยู่กับตัวจับแล้วก็เปิด ถ้าจะล็อกก็แตะแบบนี้ทำนิ้วขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แตะลงไปนะครับก็จะล็อกเลยนะครับสำหรับตัวระบบเปิดประตูตัวรถนะครับ ตัวนี้รองรับการสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์นะครับก็คือผ่านแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า Ford Pass นั่นเอง สตาร์ทได้แล้วก็สามารถเช็คได้ว่ารถอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะใช้ในเรื่องของการนัดหมายเข้าศูนย์บริการก็ได้หมดเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันของตัว Ford Pass เบ้ารองมือจับกันรอยนะครับตัวนี้ก็คือเบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งให้หมดเลยครับทั้ง สี่ ด้านเลยนะป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนั่นเองนะครับสำหรับตัวเบ้ารองมือจับกันรอย ด้านหลังนะครับเปลี่ยนแม็กกับยางเซตเดียวกันแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือปั๊มเบรกด้านหน้าเนี่ยเป็นปั๊มเบรกสีเขียวด้านหลังก็สีเขียวเหมือนกันนะแต่ขนาดของตัวจานตรงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันด้านหน้าเนี่ย สี่ร้อยสิบ มิลแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะแล้วก็ที่มีเพิ่มขึ้นมาคือสีเขียวเล็กๆ ตรงนี้ อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเพิ่มเติมมาให้ในส่วนของตัวปั๊มเบรกที่เปลี่ยนไปนะครับด้านหน้าเป็นขนาด หก pot ด้านหลังเป็นขนาด สี่ pot นะครับสำหรับตัวปั๊มเบรกเห็นอะไรไหมครับนี่ท่อเป็นท่อคู่ด้วย อันนี้เปลี่ยนท่อคู่เลยนะครับเดิมของโรงงานนี่จะเป็นท่อเดี่ยว จะซ่อนอยู่ด้านใน อันนี้เป็นท่อคู่ออกข้างนะครับเป็นของ เอช เค เอส นะครับถามว่าเปลี่ยนไปแล้วช่วยอะไรได้ ก็ในเรื่องของเสียงนุ่มขึ้น แล้วก็ทุ้มขึ้นกังวานขึ้นนั่นเอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มแรงม้าอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวด้วยนะครับสำหรับตัวท่อที่เปลี่ยนไปนะครับของ เอช เค เอส มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายเนี่ยตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับไฟท้ายจะได้เป็น แอล อี ดี Signature นะครับจากโรงงานเนาะเนี่ยเป็น แอล อี ดี ติดยาว แล้วก็มีไฟขีดๆตรงนี้ด้วยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี Signature นะครับติดแบบนี้เลย แล้วก็ของแต่งเราใส่เพิ่มให้เป็นคาดท้ายแบบมีไฟ สังเกตดูนะครับตัวหนังสือ Everest ถ้าตอนกลางคืนนะครับเวลาเราเปิดไฟตัวนี้ยังไม่เรืองแสงนะ ยกเว้นแต่ถ้าเกิดเราเบรกตัวนี้จะเรืองแสงเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดเราถอยตัวนี้ก็จะเรืองแสงเป็นสีขาวนั่นเอง ถ้าเราขับรถปกติไม่ติดนะครับสำหรับภาษาอังกฤษคำว่า Everest ไฟนะครับที่เป็นของแต่งอยู่ด้านบนอีกอันหนึงก็คือตัวนี้นะครับเป็นคาดยาวๆเลย ตอนกลางคืนเนี่ยจะเป็นสีแดงๆเด่นๆเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟคาดท้ายแบบ Cayenne นั่นเองที่เรานิยมชอบเรียกกันไฟแบบ Cayenne เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะครับที่มีด้านข้างตรงนี้ด้วย แล้วก็แบบที่ไม่มีด้านข้างก็คือไม่มีตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวไฟ Cayenne อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถระบุแล้วก็ request มาได้นะครับกล้องมองหลังซ่อนอยู่ใต้ตัวคาดท้ายเนี่ยครับก็สามารถใช้งานกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาหรืออะไรต่างๆ ที่บอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสเกิร์ตนะครับของวิกเตอร์ด้านหลังนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนี่เป็นสีเทาเหมือนตัวรถด้วย wrap สีหมดเลยนะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังเป็นนี้เป็นปลายท่อหลอกนะที่มากับชุดสเกิร์ตก็ทำสีได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำสีก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีเดิมจากโรงงาน อันนี้จะเป็นสีเงินเงินนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าเห็นเป็นสีดำๆจริงๆมันก็คือชุดแต่งอันเดียวกัน แต่ว่า ทำสีเป็นสีดำด้านท้ายก็หล่อลงตัวประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Everest Wildtrak นะครับฝาท้ายอ่าตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเวลาเรากดปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะครับเปิดกว้างเลยอันนี้ของแต่งที่คืนลูกค้าของที่คืนลูกค้าก็จะเป็นเบรกเป็นอะไรต่างๆที่ลูกค้าได้คืนเบาะแถวสามนะครับตัวนี้พับไฟฟ้าจะมีสวิตช์ให้กดอยู่ด้านข้างเนาะเวลาเรากดปุ๊บก็จะเลือกพับได้ซ้ายหรือว่าขวาหรือจะพับพร้อมกันก็ได้นะครับสำหรับการพับเบาะแถวสามค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับตัวนี้มีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะเนี่ยครับเป็นระบบ anti-jam โดนปุ๊บแค่นี้เองก็เด้งขึ้นเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยพวกระบบป้องกันการหนีบฟอร์ดติดตั้งมาให้หมดเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับด้านท้ายนะครับก็จะหล่อลงตัวประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันภายในนะครับตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือด้ายที่มาเดินนะครับจะเป็นสีส้มไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยจะพิเศษหน่อยจะมีภาษาอังกฤษคำว่า Wildtrak เป็นสีส้มปักอยู่ที่เบาะเลยนะครับตัว Everest Wildtrak จะได้เบาะหรือว่าได้ด้ายที่มาเดินเป็นสีส้มนั่นเองสีของรุ่นอื่นที่มาเดินเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ Wildtrak จะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็สีเทานะครับ Everest Wildtrak นะครับให้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับได้แปดทิศทางนะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับตัวนี้ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีด้ายที่มาเดินนะครับเป็นสีส้มหุ้มหนังไว้เลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าข้อดีก็คือเวลาเราขับออกตัวนะครับน้ำหนักจะค่อนข้างเบาแต่ถ้าเกิดเราขับเร็วขึ้นพวงมาลัยเนี่ยก็จะหนักและแน่นขึ้นก็คือพูดง่ายปรับน้ำหนักตามความเร็วของตัวรถนั่นเองสวิตช์นะครับปุ่มสตาร์ทนี่จะอยู่ตรงนี้เลยเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับสำหรับระบบสตาร์ทตัวรถไฟหน้ารถนะครับปรับจากตรงนี้ทั้งหมดเลยสวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับไม่อยู่ที่ไฟเลี้ยวนะอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้มีสี่โหมดนะครับมีไฟปิดไฟหรี่แล้วก็ไฟอัตโนมัติแล้วก็ไฟต่ำที่เราใช้กันปกตินั่นเองตัวนี้สามารถปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์จากตัวที่เป็นรูปเข็มนาฬิกาแล้วก็เป็นรูปไฟที่มีบวกกับลบนะครับที่อยู่ด้านข้างๆเราสามารถปรับได้เลยเวลาเราขับไปถ้าตอนกลางคืนเนี่ยแสงแสบตาเราสามารถลดแสงได้นั่นเองจากตัวสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างปรับง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาปกติเลยที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝนเพิ่มฟังก์ชันที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับหน้าจอกลางนะครับจะเป็นหน้าจอกลางขนาดสิบสองนิ้วเป็นตัวท็อปเป็นแบบ full size เลยเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับจะไม่มีแบบเข็มนะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยอย่างที่บอกจอกลางเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเป็นจอใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับแผนที่นี่ดูแบบเต็มตาเลยเราสามารถฟังเพลงไปชาร์จไปได้เลยนะเพราะตัวนี้มีแท่นชาร์จไร้สายมากับตัวรถนั่นเองตัวนี้แค่เอาโทรศัพท์ไปวางก็ชาร์จเลยนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter สิบ speed หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหัวเกียร์เล็กๆนะครับโหมดการขับขี่นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้จากตัวนี้ได้เลย Driver Mode นั่นเองนะครับเราเลือกโหมดการขับขี่ให้ถูกกับท้องถนนที่เรากำลังจะไปนั่นเองโหมดการขับขี่ตัวนี้มีหกโหมดนะครับโหมดการขับขี่หกโหมดก็จะมีปกติประหยัดแล้วก็ลากพ่วงฝนตกถนนลื่นลุยทรายแล้วก็ลุยโคลนนั่นเองหกโหมดนะครับเลือกให้ถูกกับท้องถนนที่เรากำลังจะไปรถจะจัดการให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเข้า diff lock ปลดจากขับสองไปขับสี่อะไรต่างๆนะครับรถจัดการให้หมดเลยเรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวต่อให้เราขับออฟโรดไม่เก่งแต่ว่า ถ้ามีฟังก์ชันของตัวนี้เราจะขับออฟโรดได้เก่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนจากขับ สอง ไปขับ สี่ หรือว่าเป็น four low นะครับ ก็สามารถกดจากตัว Driver Mode ด้านบนได้เลยนะ เรากดได้เลย ยกเว้นโหมดเดียวที่ต้องจอดรถก็คือ four low นั่นเองนะครับ เข้าเกียร์ว่างถึงจะเข้าโหมด four low ได้นะครับ Everest Wildtrak นะครับให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยครับผมหน้าจอ Off Road Screen สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ก็คือพูดง่ายเวลาเราเข้าโหมด Off Road เนี่ยฟังก์ชันของตัวหน้าจอจะมีการโชว์ขึ้นมาเลยว่าเราจะเข้ามุมเอียงเท่าไหร่อะไรต่างๆ เปิด diff lock หรือต่างๆ เราก็สามารถกดเพิ่มเองได้หรือว่าเข้าเองได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่สะดวกในการเข้าอย่างที่บอก Driver Mode หมุนโหมดเดียวนะครับ รถจัดการให้หมดสะดวกสบายขนาดนี้ ด้านบนกระจกมองหลังนะครับ ก็จะมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะ มีไว้เชื่อมต่อในเรื่องของกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเดินสายนะ อันนี้ Ford เดินสายให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ Everest ไปแต่งเซ็ตสุลต่านแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น Everest สิบ Sport ตัวไทเทเนียม หรือว่า Wildtrak แบบนี้สามารถแต่งได้ทุกรุ่นแล้วก็หล่อได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าดีไซน์ด้านนอกของตัวรถเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับผมสำหรับแนวทางการแต่งถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบนี้ลองดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้กุ้งพาดูชุดแต่งสุลต่านประมาณคันนี้เลยครับสีเทา